โอเคครับทุกคนในคลิปนี้เนี่ยผมจะเอาเจ้า Jet Trooper เนี่ยไปลง Endless กันนะฮะมันจะไปได้กี่ wave จากคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมได้รีวิวตัวของ Jet Trooper เนี่ยผมว่าทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วนะผมว่าตัวมันทำอะไรได้นะฮะโอเคก็ประมาณนั้นเลยนะฮะแล้วก็มีคนคอมเมนต์มานะผมว่าถ้าเป็นบอส Eradicator Mark 1เนี่ยพอจัดการได้ทั้งสายบนและสายล่างสรุปทั้งสายบนและสายล่างทำให้ Eradicator Mark 1ถึงกับบินขึ้นสู่ท้องฟ้าได้เลยนะครับซึ่งผมได้ลองในโหมด Intermediate แล้วนะผมก็ใช่ครับผมคือมันชิลมากเลยนะกับโหมด Intermediate นะฮะ แต่ว่าใน Endless เนี่ยเราจะไปถึง Mark 1 หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันฮะ แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะผมชอบท่าชนะของ Jet Trooper น่าจะเวียนหัวน่าดู ผมก็เลยไปดูมานะผม เออเว้ย ไอเชี่ยท่ามันน่าเวียนหัวจริงนะฮะ กูเชื่อแล้วมันเวียนหัวจริงโอเค ตอนนี้ก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับผมก็มาดูกันว่า Endless เนี่ยจะไปได้กี่ wave นะฮะ ตัวแรกผมวางเป็นสายบนก่อนแล้วกันนะฮะ น่าจะดี เพราะว่าสายบนเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยมันเห็นร่องหนนะฮะ ก็คือหลักๆเนี่ยผมคิดว่าผมจะวางสลับสายบนกับสายล่างนะฮะ ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็เร่ง speed กันด้วยนะฮะ โอเค ผมว่าผมวางไว้ตรงนี้ดีกว่า นี่ โอเค ค่อยดีขึ้นหน่อย ไม่อะกลับมาวางตรงนี้ดีกว่า โอเคนะฮะ ตอนนี้ผมก็อัพ Jet Trooper ตัวนี้เป็นสายบนแล้วนะ ผมคิดว่าผมอัพสายบนแค่ตัวหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ แล้วผมก็จะวางอีกตัวเป็นสายล่างเลยนะ เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงตัวเสกมา โอ้โห ไม่เจอกันนานนะฮะ มาปรับลาด แล้วก็รอมันโดนยิงนะฮะ โอ้ยแต่แป๊บเดียวมันก็จะตายแล้วอะ โอเค เรียบร้อยมันแตก ต่อไปก็จัดการลูกน้องมันนะครับผม ซึ่งลูกน้องเนี่ยจัดการแป๊บเดียวนะฮะ แล้วก็ วางตัวอัพล่างหน่อยแล้วกัน นี่นะผมตอนนี้ก็จัดการลูกน้องอย่างรวดเร็วนะฮะผมวางตัวนี้ไว้ด้านหน้าเลยแล้วกันนะฮะ ส่วนตัวนี้เนี่ยผมอัพไปเรื่อยๆให้มันเป็นสายล่างไปเลยนะฮะ เฮ้ยมันมีตัวอึดถึกทนอยู่ด้วยนี่ว่ะอ่ะผมเอาไอ้ตัวนี้มากันนะฮะ มาช่วยกันยิงนะช่วยกันยิง โอ้แป๊บๆเลือด เริ่มมันลดไวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอเคเรียบร้อย ตอนนี้ก็มีตัวเสก3ตัวมาแล้วนะผมและใช่ครับผม ตัวนี้ผมอัพล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ไปกดกันเลยนะฮะแล้วก็จะเห็นได้ชัดเลยนะผมว่าแป๊บๆมันจะตายกันแล้วนะทั้ง3ตัวนี้นะทั้งติดไฟแล้วก็โดน ไอ้นี่ยิงมาตอนนี้เรามาเคลียร์ลูกน้องมันก่อนนะฮะ มาตอนนี้ก็มีไอ้ Prisoner นะเวลามันตายมันจะออกมาเป็นร่องหนอย่างนี้นะผมซึ่งก็ไม่ต้องไปกลัวมันฮะเรามี Jet Trooper สายบนนะแล้วก็คอยยิงใช่ไหมมันตายหมดแล้วเดี๋ยวผมจะอัพ Jet Trooper สายบนให้ตันเลยนะผมนี่นะฮะสมมุติว่า Jet Trooper สายล่างยังฆ่าไม่ได้นะผมอย่างน้อยๆ ก็โดนตัวนี้จัดการนะฮะโอเคมามีตัวเสกเราจัดการกันก่อนนะฮะ โอเคตอนนี้ก็ wave นี้ก็เรียบร้อยนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะยังไม่มีอะไรนะผมเดี๋ยวมาเจอกันตอนที่เพจด็อกเตอร์มาดีกว่านะฮะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ wave 25แล้วนะครับผมเพจด็อกเตอร์ก็มาแล้วนะฮะโอเคผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะสู้มันได้หรือเปล่านะฮะเอ้ยแต่ถ้าผมสู้ไม่ได้นี่ก็น่าแปลกนะคือแบบสู้ Eradicator ได้แต่สู้กับเพจด็อกเตอร์ไม่ได้นี่ก็กระไรกระไรอยู่นะโอเคมาดูกันดีกว่าว่าเราจัดการยังไงนะฮะ โอเค ก็จัดการ Plague Doctor ได้อย่าง ไม่ค่อยง่ายดายขนาดนั้นนะ แล้วก็ที่ผมเห็นมาเนี่ย ที่มันจัดการ Eradicator ได้ง่ายหน่อยเนี่ย แต่กับ Plague Doctor เนี่ยเหมือนจะลำบากสักนิดนึง น่าจะเพราะว่า Plague Doctor เนี่ยมันสามารถเสกลูกน้องได้ฮะ แต่ Eradicator มันทำไม่ได้นะฮะ Eradicator Mark 1 นะครับ โอเค เอ้ย เดี๋ยวไอตัวนี้อะไรเนี่ย จะตายยัง จะตายยัง อย่าเพิ่งวิ่ง โอ้นั่นแหละ โอเค เรียบร้อย มา ตอนนี้เราก็วางตัวกับจุดมันก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็จะสังเกตได้ว่าตัวมันออกมาโคตรเยอะเลยนะฮะ โอเค เราจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เราก็หวังว่าเราจะรอดนะ ตอนนี้ ผมวางตัวเพิ่มก่อนนะ เงินไม่ต้องเยอะ อ้าว เรียบร้อยนะฮะ วางตัวหมดแล้ว ไม่ใช่ผมจะตายเพราะไอ้นี่นะ ยังดีนะผมที่ตัวมันบินไปบินมาได้นะ ถ้าบินไม่ได้นี่คือแบบโอ้โหต้องมาขายหน้าวางหลังอีกนะ ก็เสียเวลากันนิดนึงนะครับผม อันนี้ก็คือแบบดักรอได้เลยนะฮะ เดี๋ยวมันมี2ตัวนี้ มันมี2ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะจัดการทันไหมเนี่ย ผมจัดการทันเปล่า เฮ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งเข้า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 ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนพ่อหนุ่มใจเย็นโอ้โหเกือบตายนะฮะ <laughs> เลือดเหลืออยู่200อ่ะคือน่าจะลำบากตรงที่ผมต้องมาคอยคุมไอ้พวกนี้เนี่ยแหละฮะ โอเค ตอนนี้ก็มีกองทัพ mutant มาเต็มเลยนะฮะ โอ้โห แล้วก็ Revive Plague Doctor ก็มาแล้วนะฮะ มา เราจะสู้ Revive Plague Doctor ได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ มีต้องลองก่อนนะตอนนี้ เอ้ยเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวมัน buff ทีหนึ่งโอ้โหเร็วชิบหายเลย แล้วผมกดอะไรไม่ทันเลยตอนเนี้ย เออลืมไปปุ่มด้านล่างด้านปุ่มด้านข้างก็มี ตามนั้นครับ ซึ่งที่ผมคิดว่าหลังๆเนี่ยที่ทำให้เราแพ้เนี่ย หลักๆคือผมกดไม่ทันนะครับ คือด้วยความที่ว่าช่วงนี้ผมไม่ได้เล่น TDX เลยนะฮะ เวลาผมกด skill เนี่ยผมอาจจะกดเชื่องช้านิดนึงนะฮะ จริงๆมันก็ไม่นิดอะแต่ก็นั่นแหละครับผม เอาเป็นว่าเรามาถึงได้แค่นี้ก็แค่นี้นะผม เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายฮะ